สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นสวนดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเราค่ะ ที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นบ้านที่มีสวนดอกคุณนายตื่นสายเป็นร้อยสีค่ะ เราขายกิ่งพันธุ์นะคะ ปลูกเอาไว้สำหรับขายกิ่งพันธุ์แบบออนไลน์ส่งไปได้ทั่วไทยค่ะ นี่ เฉพาะคุณนายตื่นสายอย่างเดียวก็มีเป็นร้อยสีแล้วนะคะ มีแพรเซี่ยงไฮ้อีก 30 สี แหวนเพชร 20 สีนะคะ มีจัมโบ้ 8 สี แล้วก็มีลานแพรอีก 5 สีค่ะนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจทำสวนดอกไม้นะคะ กลางแจ้งแบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีร่มเงาค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้ชอบพื้นที่ที่แดดจัดๆก็สามารถปลูกได้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลย ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้โทรกันเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ ส่งไปได้ทั่วไทยนะคะ จังหวัดอะไรเราก็ส่งค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ